ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมก็จะพามาดูไม้ด่างนะครับ อีกต้นครับ ที่น่าปลูกน่าสะสมนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ เห็นไหมเป็นเถาสวยเลยนะครับ ที่จริงมันเลื้อยยาวเลยครับแต่ผมผมอะ ตัดนะครับตัดปักใหม่นะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณเกือบ เดือนได้แล้วมั้งครับ ก็ เริ่มงอกแล้วนะครับเริ่มงอกแล้วนะครับ เมื่อก่อนมันยาวเฟื้อยเลยนะครับ คือต้นนี้คือ เราสามารถตัดปักชำได้นะครับการปลูกก็ง่ายนะครับ แสงนี่คือต้องการแสงเหมือนกันครับครึ่งวันเช้าครับต้องการแสงเยอะนะครับ ตระกูลนี้นะครับแต่ว่าผมจำชื่อเขาไม่ค่อยได้ครับเพราะต้นไม้ที่บ้านเยอะมากครับ มันคล้ายๆต้นนานอสพวกนี้ครับ มันเหมือนนานอสพวกนี้ครับ แล้วก็มีอีกต้นนึงครับต้นสายใยรักพวกนี้ครับถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ ต้นนี้ก็สวยต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็จะมีราคาแพงหน่อยครับ ก็ประมาณสามร้อย สามร้อย สี่ร้อยพวกนี้ครับ ตัวนี้คือตระกูลเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นต้นหนึ่งครับที่สวยงามน่าปลูกนะครับ ไม่มีใครถือกล้องครับเลยถ่ายยากหน่อยนะครับวันนี้ จับต้นไม้ด้วยถ่ายด้วยนะครับ ไม้ใบเขียวเขา ไม้ใบเขียวจะปลูกง่ายนะครับ ไม่ต้องห่วงครับพวกนี้คือปักชำก็เป็นนะครับ ดินที่ผมใช้ปลูกก็ ใช้เหมือนดินแคนตัสก็ได้ครับหรือว่าดินผสมเองก็ได้นะครับขุยมะพร้าวใส่แกบนิดหน่อยใส่ทรายนิดหน่อยนะครับ ให้เขาโป่งนะครับถ้าน้ำเขาขังเดี๋ยวเขาจะเน่าง่ายนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราใช้ดินแคนตัสก็ได้นะครับ ถ้าง่ายๆก็ ใช้กาบมะพร้าวสับนะครับผสม ที่เป็นกาบมะพร้าวสับที่มันเบอร์ที่มันละเอียดนะครับ ผสมกับแกบนะครับแล้วก็ทรายนิดหน่อยนะครับถ้าไม่ยุ่งยากตามชาวบ้านเรานะครับ ไม่ต้องไปใช้เพอร์ไลท์อะไรพวกนั้นนะครับหินภูเขาไฟพวกนั้นนะครับหายากครับ แต่อันนี้ผมก็ใช้แบบบ้านๆครับ นะครับสวยๆนะครับ กระถางหนึ่งก็ปลูกไม่ค่อย ยากเท่าไหร่ครับสองอาทิตย์ก็ติดรากงอกแล้วนะครับอันนี้คือผมใช้เวลาปลูกนี่คือหนึ่งเดือนแล้วนะครับเมื่อก่อนก็มีไม่กี่กระถางครับตอนนี้ก็ เริ่มมีเยอะแล้วครับต้นนี้ครับ พอจะแบ่งได้นะครับ ถ้าเราอยากให้เขาตั้งขึ้นก็ใช้ตะเกียบหรืออะไรนะครับ ปักนะครับ แล้วก็ดัดให้เขาตั้งขึ้นนะครับ เขาก็จะสวยนะครับ เป็นไม้ที่ตั้งขึ้นได้นะครับ เพราะเขาจะ เราจะดัดเขาได้นะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าไม่ให้เขาเลื้อยนะครับ ดัดให้เขาตั้งขึ้นได้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะทำการดัดนะครับทำให้เขาตั้งขึ้นเหมือนแจกันนะครับ ผมทำบางทีเขาดัดขึ้นนะครับ ใช้ไม้ปักนะให้เขาขึ้นนะครับ เหมือนแจกันนะครับ ส่วนน้ำครับเขาชอบน้ำนะครับต้นนี้เขาชอบน้ำนะครับ ก็ถือเป็นต้นไม้ที่น่ารักนะครับ กระจุ่มกระจิ๋มนะครับ อันนี้ก็ขนาดมันเหลือเขาก็ยังปักเป็นครับ ยอดเล็กๆเนี่ยครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ เขาปักก็เป็นนะครับ ถ้าเขาเลื้อยก็สวยเลยนะครับ นี่ครับ บางทีเขาก็ไม่ด่างครับบาง บางกิ่งนะครับเขาก็จะกลับเป็นเขียวหมดนะครับเราก็เด็ดทิ้งนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะครับ วันนี้ก็มานั่งดูเจ้าใบใบลายครับ เขียวขาวครับ ครับ ก็เป็นไม้ที่สวยนะครับต้นหนึ่งนะครับ เวลาเราชำนะครับผมใช้คือตัดสดนะครับตัดสดแล้วก็ปักเลยนะครับไม่ต้องรอ ให้แผลแห้งเป็นวันๆนะครับคือตัด ตัดไว้แล้วก็ปักปักปักนะครับก็เป็นนะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ รดทุกวันนะครับเขาชอบน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำห้ามขังนะครับ ตระกูลนี้ผมได้ จำได้แต่นานอสนะครับตัวสีม่วงๆนะครับ เขาให้มากิ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าเขาจะขยายพันธุ์ไป ได้ไหมครับเนี่ยครับกิ่งหนึ่งที่ได้มาเดี๋ยวรอเขาแตกตานะครับ นานอสครับ พวกนี้ก็จะปลูกง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นสายใหญ่พวกนี้เขาจะมีเหมือนคล้ายๆใยแมงมุมนะครับ เหลืองเหลืองชมพูตัวนี้จะชอบแดดนะครับ ก็ตรงนี้ที่ผมถ่ายดูก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับเพชรสายลุงนะครับ ไม่ได้ถ่ายตั้งนานนะครับก็ถือว่าสวยเช่นกันนะครับ แต่มันอยู่ข้างนอกนะครับนอกรั้วนะครับ นี่ครับเป็นพุ่มสวยเลยนะครับเพชรสายรุ้งครับ ก็ปลูกไว้หลายที่อยู่นะครับเพชรสายรุ้ง เขาชอบแดดนะครับต้นนี้นะครับชอบแดดมากเลยนะครับ ยาวเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูที่นะครับ อันนี้ก็เป็นเพชรสายรุ้งนะครับ อีกที่นะครับกอเขายาวเลยนะครับ ก็เป็นตระกูลไม้ใบด่างนะครับ ที่ชอบแดดนะครับ แล้วก็ชอบน้ำนะครับ ผมถ่ายนะครับ ข้างถนนนะครับ ก็จะมีเสียงรถหน่อยนะครับ ก็เป็นหน้าบ้านนะครับ พวกนี้เขาชอบแดดนะครับ ยิ่งได้แดดเขายิ่งด่าง ยิ่งออกชมพูนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่า ใบเขาจะไหม้นะครับ ใบเขาหนานะครับ ใบเขาหนา บางทีถ้าเขาสมบูรณ์เกินไปนะครับ เขาจะออกเขียวเยอะนะครับ เราก็เลี้ยงเขาปลูกทิ้งขว้างบ้างครับ ที่มีหินนะครับ ตรงนี้เขาดินจะเยอะนะครับ เขาก็เลยไม่ค่อยด่างเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเพชรสายรุ้งครับ ต้นไม้ราคาหลักสิบนะครับ นี่ก็จะเป็นใบม่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นปีกแมลงทับนะครับ ถ้าได้แดดแล้วเขาจะออกสีม่วงนะครับ แต่นี่มันอยู่ ใต้ต้นไม้ครับ มุมนี้ก็ชอบมานั่งดูนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ เย็นไปหน่อยครับ ก็จะไม่เห็นแสงเยอะนะครับ แสงมันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็จะพามาชมครับจำพวกต้นนานอสนะครับ ใบลายด่างขาวครับ ก็ถือว่าเป็นต้นที่น่าปลูกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเติบโตนะครับเป็นพุ่มนะครับก็จะสวยกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับจากซื้อมากระถางหนึ่งก็ได้เกือบห้าหกสิบกระถางเลยครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะรอให้เขาขยายนะครับ วันนี้ก็พามาชมไม้ด่างครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ